โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่องของแมวเป้าอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการ รีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับผมซึ่งตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ นี่เลยครับเจ้าอินทาจินะครับผมอ่าเดี๋ยวเราอัพเป็นกรอบม่วงกันเลย โอเค สำหรับเจ้าอินทาจินะครับผมทุกคนก็น่าจะ ได้ฟรีๆนะครับผมจาก เอ่อ วี ไอ พี นะครับผมอัพเนาะมันก็จะได้เจ้าอิทาจิมานะครับผมเล่นไปจนเรื่อยๆนะครับผมทำภารกิจไปเรื่อยจน ค่า วี ไอ พี เนี่ยอัพนะครับผมมันก็จะได้เจ้าอิทาจิมาแบบฟรีๆเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าอิทาจิกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ skill แรกก็คืออ่านจันทานะครับผมก็ เป็นการ ควบคุมนะครับผมก็คือ เหมือน stun ศัตรูนั่นแหละ ไม่ให้ศัตรูเคลื่อนที่นะครับผมอ่าเหมือนโดนเนตรวงแหวนอะไรอย่างนี้นะครับผมศัตรูโดนทั้งทีมนะครับผมสำหรับ skill นี้ ส่วน skill ที่สองเนี่ยคือเนตรวงแหวน หยกยาสกะนะครับผม ก็คือเรียกเนตรอะไรเนี่ยขั้นสูงสุดนะครับผมสามารถเรียกซูซานโนโอนะครับผมทำลาย จักระใส่เป้าหมายได้นะครับผม อ๋อ เป็น skill โจมตีนะครับผม ส่วน skill ที่สามเนี่ยคือเกน จิตสึฟองสบู่นั่นเองนะครับผม ก็คือเป็นการเรียกเกนจิสึออกมานะครับผมที่เอนจิใช้นิ้วสร้างมิติดวงตานะครับผม ทำ damage เป็นจักระนะครับผมใส่เป้าหมายนะเออ ส่วน skill สุดท้ายนะครับผม มันเงเคียว ซาลิงกันนั่นเองนะครับผม ก็ เป็น skill ติดตัวนะครับผมเพิ่มพลัง โจมตีจักระแล้วก็ความเร็วให้กับเจ้าอินทาจินั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดู ในสนามรบเลยดีกว่า เอ่อแมวด่านนี้ ด่านไหนก็ไม่ เจอแต่ตัวขัดขวางการ ต่อสู้อ่าด่านนี้ สำหรับเจ้าอินทาจินะครับผมก็จะเป็นตัวแนวหลังเนาะอ่าอยู่นี่นั่นเอง จึ๊บจึ๊บโอ้อันนี้ skill สองครับเรียกซูโนออกมาปาไฟใส่อันนี้ skill สามครับเห็นไหมอีกา skill ที่สาม โอ้ใช้ skill ติดต่อกันเลยเอาเฮ้ย เป็นกบไปแล้ว น่าจะเป็น skill ของเจ้ากิริยะ ข้ามมัน skill สองซูซานโอปึ้ม skill สามอีกาเออ กาโจมตีกบไม่เข้าอ๋อ เฮ้ยรู้สึกว่าเจ้าอินทจิเปิดมานะผมมันจะใช้ skill ที่สองกับ skill ที่สามเลยนะเห็นไหมสังเกตไหมว่าพอเปิดเกมมาใช้ skill สองทันทีเลยซูโนโอออกมาพอซูโนโอโจมตีเสร็จ ก็ใช้ skill อีกาซึ่งเป็น skill ที่สามต่อเลยนะครับผมเออ ulti ปิงอ่าเห็นไหมโดนได้วงแหวนแล้วก็โจมตีกันเอง อ๋อ ulti สั้นไป เฮ้ยน่าจะแตก แต่เรามาดู ulti ของเจ้าอินทจิใหม่นะ คือมันไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ up skill นะครับผมแต่จริงๆมันมันแรงมากนะถ้า up skill เนี่ยคือแรงทุกทุกตัวนั่นแหละ โอ้อีกาโอ้อีกาโดนหลายตัวด้วยนะเนี่ย เปียงเข้าไป เปียงเข้าไปเดี๋ยวเราดู ulti ของเจ้าอินทจินะ ไปเลยเนี่ยแหวนเนี่ย เห็นไหมศัตรูตีกันเองครับเห็นไหมเออ เจ๋งนะครับผมสำหรับตัวนี้เจ๋งนะ แต่ที่มันไม่นานเพราะว่าผมยังไม่ได้ up level skill นะเห็นไหมสังเกตว่าเลเวลหนึ่งหมดเลยนะครับผมถ้าอัพมามันก็จะนานกว่านี้เนาะ สำหรับเจ้าอินทจิเนี่ยผมว่าก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับผมว่าตัวมันเอ่อค่อนข้าง ดีนะผมโดยเฉพาะ ulti ของมันเนาะ คือ skill ที่สอง สามแล้วก็สี่เนี่ยธรรมดานะครับผม แต่ที่สำคัญสำคัญเลยคือ ulti ของเจ้าอินทจินะครับผม เป็นการที่ที่เห็นไปเมื่อกี้นั่นเองการต่อสู้นั่นเองเพราะว่าเอ่อทำให้ศัตรูเนี่ย โจมตีกันเองนะครับผมทั้งทีมเลยนะครับผมไม่มีข้อยกเว้นเนาะเออ ulti เจ๋งมากๆนะครับผม สำหรับใครอยากเล่นตัวนี้ก็ แนะนำถ้ามีก็เล่นก็ดีนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เจ๋งเนาะ โอเคนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย